ไหนเงินจ่ายมาสิ เอามา
จะให้จ่ายเหรอครับ
เออ จ่ายมา
ไม่จ่าย
จ่ายมา
ไม่จ่าย
เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
ครับ ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับผม
เฮ้ยพี่รถคันนี้ราคาแพงมากเลยนะครับ
ใช่ครับ สวยมากด้วยใช่ไหมครับ
โหรถยังใหม่อยู่เลยแสดงว่าไม่เคยขับชนเลยใช่ไหมครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโดนรถชนช่วยด้วย
นี่คุณตั้งใจเดินชนเองขนาดนี้ไม่ค่อยเนียนเลยนะครับรถมันยังไม่ได้ขยับไปไหนเลย
จริงด้วย พี่จะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอะคะ
โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยครับ
ตายแล้วตายแล้ว ขับรถชนคนแบบนี้เอาค่าเสียหายไปเลยนะ ถ้าไม่จ่ายก็ไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นแหละ
คุณบอกว่าพวกเราขับรถชนเขาอะถ้าชนจริงมันก็ต้องมีแผลนะไหมคะ นี่อะไรอะผู้ชายคนนี้ไม่เห็นมีแผลเลย
นี่ไง มีแผลแล้วหรือยัง
โอ้ยช่วยด้วยครับโอ้ย
เออมีแล้ว
มีแล้ว
งั้นก็รีบจ่ายค่าเสียหายมาสิเร็วๆ ไหนเงินจ่ายมาสิ เอามา
จะให้จ่ายเหรอครับ
เออ จ่ายมา
ไม่จ่าย
จ่ายมา
ไม่จ่ายทำไมต้องจ่ายด้วยล่ะครับ
ก็คุณขับรถชนเขาอะ
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยครับโอ้ยช่วยด้วย
แต่ว่ารถคันนี้ไม่ใช่ของพวกเราอะค่ะ
พวกเราแค่ผ่านมาเฉยๆนะครับไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ